แนะนำรถเข้าใหม่ครับ สี่ ประตูเกียร์ออโต้เป็น สองจุดสี่ ตัว E Prerunner ปี สองพันสิบเก้า กับเลขไมล์คันนี้เพียง เก้าหมื่นสี่พัน โลเท่านั้น เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมือเดียวป้ายแดงนะครับ กับราคาเสนอขายคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ไฟด้านหน้าตัวนี้นะครับเป็นแบบ multi-reflector เรียบร้อย คันนี้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ กระจังด้านหน้าสีดำ piano black ผสมตัวสีโครเมียมเรียบร้อย ล้อแม็กคันนี้ขนาด สิบเจ็ด นิ้วรัดด้วยยาง Bridgestone ปีใหม่ๆนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ในตัว มือเปิดได้มาเป็นสีโครเมียมนะครับคันนี้ในส่วนของภายในตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction ไมล์แค่ เก้าหมื่น คันนี้วิทยุเครื่องเสียงเดิมจากโรงงาน มีมาครบสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้คันนี้นะครับตัวแอร์เป็นแบบ manual มีที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งนะครับเป็นเกียร์ออโต้มีโหมดการขับขี่ สอง โหมดไม่ว่าจะเป็น Eco Mode หรือว่าเป็น Power Mode ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าเดินด้วยตะเข็บสีขาวแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราสปาเก็บงานให้รับประกันนะคันนี้รถสวยเกรด A แน่นอน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนใครที่อยากได้ ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ด้านหลังนะครับแม็กไลนงแม็กไลเนอร์นะครับไม่มีบรรทุกหนักแน่นอนคันนี้ รับประกันให้ว่าได้ไปในสภาพพร้อมใช้นะครับคันนี้กับราคาเสนอขายเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ ติดต่อหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ